สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมา unbox พัสดุอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นพัสดุจากร้านใน IG นะคะ แล้วก็จะเป็นกล่องสุ่มด้วยค่ะ เราซื้อมานะคะในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็รวมส่งแล้วค่ะ ส่วนตัวเรานะคะ เราคิดว่าการซื้อแบบนี้มันคุ้มกว่านะคะ เพราะว่า marking tape แค่ม้วนเดียวบางร้านก็ หนึ่งร้อย บาทแล้วนะ
อันนี้ก็จะเป็นชื่อร้านของเขานะคะทุกคน sari.notepaper นะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นของที่เราได้มาทั้งหมดจากกล่องสุ่มนะคะ มันเยอะมากเลยนะทุกคนคือคุ้มมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คงจะได้ใช้ไปอีกนานเลยนะคะ อยากจะบอกว่าทางเรานะคะ คาดหวังว่าเราอยากจะได้ลาย lawyer หลายๆชิ้นนะทุกคนเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้ลาย lawyer ไปทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มที่กระดาษโน้ตก่อนนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตที่ขนาดเล็กที่สุดนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นลาย Let's Have Fun นะคะ ทุกคนจะเป็นลายน้องหมีแบบนี้เลยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เหมือนน้องหมีอยู่ในสวนสนุกนะคะ อันนี้ทางร้านเขาก็ได้ห่อพลาสติกมาให้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ได้เยอะมากๆเลยนะคะ หนึ่งอัน ต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นลายนี้นะคะ Love Me Love My Puppy นะคะ จะเป็นลายน้องหมาแบบนี้เลยนะ ทุกคนน่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นชื่อร้านของเขานะคะ ต่อมานะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลาย Merry Christmas นะคะ จะเป็นลายน้องกวางเรนเดียร์แบบนี้เลยนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะได้น้อยกว่าอันก่อนหน้านี้เนาะ ต่อมานะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น checklist นะคะ อันนี้ก็จะได้มาสองชิ้นนะคะ ลายที่หนึ่งนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลาย Rainy Day นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโน้ตน่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะห่อพลาสติกมาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ลายที่สองนะคะ ทุกคนลายนี้จะเป็นลาย Happy to Doctor นะคะ จะเป็นลายคุณหมอแบบนี้เลยนะ ทุกคนอันนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ ทุกคนก็จะเป็นขนาดใหญ่กว่าสองอันที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นลาย Shiba in Playground นะคะ ก็จะเป็นลายประมาณนี้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้คือได้เยอะมากเลยนะทุกคน หนามากเลย คุ้มมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเซตสติกเกอร์นะคะ กรี๊ดเลยอันแรกนะคะ จะเป็นลาย Lawyer ที่เราตามหานั่นเองค่ะ น่ารักมากๆเลยนะทุกคน จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ชอบมากเลยนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นลายสวนสัตว์แบบนี้เลย ลายที่สามนะคะ ทุกคนก็จะเป็นลายน้องชิบะแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มันก็จะเป็นเซตเอาไปใช้กับกระดาษโน้ตเนาะ แล้วก็ลายที่สี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นลาย Under the Sea นะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็สติกเกอร์ลายสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็จะเป็นลายนี้เลยนะคะ อันนี้ก็น่ารักนะทุกคน เราว่ามันดูมินิมอลดีนะ เซตนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นเซตกระดาษโน้ตนะคะ ที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็จะได้มาทั้งหมดสามลายด้วยกันนะคะ ลายที่หนึ่งนะคะ ทุกคนจะเป็นลาย Let's Have Fun อีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นลายน้องหมีนะคะ เอาไปใช้คู่กับกระดาษโน้ตอันเล็กได้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ขนาดก็ได้มาเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาจะไม่ได้มีพลาสติกห่อมาให้นะคะ ลายที่สองเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นลายนี้เลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีให้เขียนหัวข้อได้เนาะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อมานะคะ ลายสุดท้ายก็จะเป็นลายชิบะนะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ทุกคนจะเป็นกระดาษโน้ตที่ขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะ อันนี้ได้มาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาให้ดูทีละลายกันนะคะ ลายที่หนึ่งนะคะ ทุกคนจะเป็นลาย Rabbit Space นะคะ น่ารักมากๆเลยนะทุกคน อันนี้น่ารักมาก แล้วก็ลายที่สองนะคะ ก็จะเป็นลาย Let's Have Fun นะคะ อันนี้ก็ได้มาหลายอันแล้วนะ ลายนี้เนาะ แล้วก็ลายนี้ก็ได้มาหลายอันเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายด็อกเตอร์นะคะ แล้วก็ลายน้องชิบะนะคะ อันนี้มันก็ขาดออกมาแล้วนะคะ หนึ่งแผ่น ต่อมาทุกคนอันนี้จะเป็นลาย Lawyer นะคะ เราได้มาอีกหนึ่งอันแล้วนะ ดีใจมาก น่ารักมากๆเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นลาย Rainy Day นะคะ อันนี้ก็น่ารักนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลาย Merry Christmas นะคะ จะเป็นลายกวางเรนเดียร์แบบนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นลายนี้นะคะ Under the Sea นะคะ แล้วก็ลายสุดท้ายของเซตกระดาษโน้ตนะคะ ทุกคนก็จะเป็นลายนี้เลย เราจะมาต่อที่เทปเลยนะคะ ทุกคนเราได้มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดม้วนเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูทีละลายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ลายที่หนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะเป็นลาย Let's Have Fun นะคะ ก็จะเป็นเซตกับกระดาษโน้ตเลยเนาะ จะเป็นลายน้องหมีสีชมพูแบบนี้ แล้วก็ลายที่สองนะคะ นี่ก็จะเป็นลาย Shiba in Playground นะคะ ลายต่อมานะคะก็จะเป็นลายด็อกเตอร์นะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะอันนี้ ก็ส่วนมากจะได้เป็นเซตนะคะ ทุกคนจะเป็นเซตกับกระดาษโน้ตเนาะ แล้วก็ลายต่อมาทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลาย Rabbit in Space นะคะ อันนี้เราชอบมากๆเลยนะทุกคนเรายังไม่มี marking tape ที่เป็นลายสีดำแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็จะอยู่ในอวกาศต่างๆนะคะ น่ารักมาก ต่อมานะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลาย Shopping Mall นะคะ ก็จะเป็นเซตกับกระดาษโน้ตอีกแล้วนะ ลายก็จะเป็นแบบนี้เลยน่ารักเหมือนกันนะคะอันนี้ ลายต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นลายกวางเรนเดียร์นะคะ ลายสุดท้ายนะคะจะเป็นลาย Bakery Time นะคะ จะเป็นลายขนมหวานต่างๆนะคะ ทุกคนน่ารักมาก นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดนะคะที่ทางเราได้มาจากกล่องสุ่มนะคะ ทุกคนได้เยอะมากๆเลยนะคะ อี พี นี้อยากจะบอกว่าโคตรคุ้มเลยนะทุกคนได้เยอะมากๆเลยแล้วก็ได้ใช้นานเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบเลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย